ให้เสียงภาษาไทยโดย High Voltage ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Crafting Animation เอาล่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราจะมาสอบกันในหัวข้อการแกะสลักโดยใช้เจ้านี่กัน <laughs>
จะทำได้ไหมเนี่ยเรา
เฮ้ย ทำได้นะเพื่อนอย่าคิดมาก เอาล่ะ นี่เอาไป อุปกรณ์แกะสลักของนักเรียนทุกๆคน และสิ่งต่อไปนี้ที่นักเรียนจะเห็นก็คือ แบบที่นักเรียนจะต้องแกะสลักตาม ถ้านักเรียนทำได้เอาไปเลย คะแนน ครูไม่ให้เงินหรอก
<laughs>
เอาละ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว เริ่มได้
อะเจ็บอะเจ็บเจ็บเอ้ยเหนื่อยเว้ยเอ้ยไม่มีมือกับเขาเลย
เฮ้ย สองชั่วโมงผ่านไป เอาละนักเรียนตอนนี้หมดเวลาแล้ว เอาผลงานมาดูซิ เริ่มที่คนแรก ไหนสเกเลตันคุง โอ้ย ทำได้ดีแล้ว แต่ยังทำดีไม่พอ เอนเดอร์แมน ก็ยังทำดีไม่พออยู่ดี แล้วของนายล่ะ ซอมบี้คุง โอ้ นายทำเกือบดีแล้ว เหลืออีกนิดเดียว โอ้ สไปดี้ ทำไมทำได้แค่นี้ล่ะ
ผมทำได้แค่นี้ครู
นายควรฝึกกันใหม่นะ คีปเปอร์ โอ้ย คีปเปอร์ นายช่างเก่งมากเลย คีปเปอร์ เอาคะแนนเต็มไปเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคน ผมคือคีปเปอร์ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย